จุดเปลี่ยนเหรอคะ จุดเปลี่ยนก็น่าจะเป็นที่ว่า หนึ่งเลยคือเราเรียนป.ตรีมา เราได้แต่ความรู้ แต่เราไม่ได้งาน แต่ถ้าเราลองตัดสินใจเรามาเรียน6 เดือนใช่ไหมคะ อันนี้คือได้งานจริง แล้วหนูก็ได้ทำงานแล้ว แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ นี้หลักสูตร6 เดือนก็คือ เรียนง่ายจบเร็วค่ะ ตรง concept ตอบโจทย์อะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เจแอนนะคะ มาจากจังหวัดราชบุรี เรียนรุ่น3/61 อยู่โรงพยาบาลวิชัยยุทธคลินิกโรคตาค่ะ เรียน4 ปีมาแล้วใช่ไหมคะ มันหางานยากค่ะ สำหรับหนูแล้วคือหนูเรียน4 ปี หนูได้แค่ความรู้ แต่จบมาแล้ว หนูหางานสมัครงานไม่ได้ค่ะ โหรอมาประมาณปีหนึ่งเลย ปีกว่าๆด้วยซ้ำคือเราก็ไปสมัครงานหลายที่อยู่เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้มีใครโทรกลับมาค่ะ นอกจากพนักงานส่งของ แล้วฉันจะเรียนจบมานี่คือทำไมฉันถึงไม่ได้งานทำอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยต้องคิดว่าเราจะต้องเปลี่ยนนะก็คือยอมเปลี่ยนยอมลงทุนใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยอมรับว่าดูหลายที่นะคะ จนตัดสินใจมาที่นี่เพราะว่า เห็นในเพจนะคะ ที่ประมาณแบบว่า เรียนจบแล้วมีงานทำมีงานรองรับเลยอะไรเงี้ยค่ะ พี่เขาที่จบออกไปก็คือมีงานทำจริง มีงานรองรับเลยอะไรแบบนี้ค่ะ ค่าเทอมแพง เขาใช้อะไรวัดคะ อันนี้ต้องถามก่อนว่าเขาใช้อะไรวัด ค่าเทอมแพง ถ้าเราลงทุนแล้วเราคุ้ม อันนี้ไม่แพง แต่ถ้าเราลงทุนแล้วเราเสียเปล่า อันนี้แพงค่ะ มาแต่ตัวค่ะ ไม่ต้องเอาอะไรมานะคะ <laughs> เขามีให้หมดแล้วค่ะ ก็มาแต่ตัวหอบแค่เสื้อผ้ามาค่ะ มาอยู่เลย ใช่ค่ะ คิดไม่ผิดค่ะ ที่เลือกเรียนที่นี่มันคุ้มมาก คือว่าเรียนแล้วจบแล้วมีงานทำค่ะ อันเนี้ยทำได้จริงๆ เพราะว่าเรียนที่นี่ก็ตั้งแต่ฝึกงานเลยค่ะ ส่งฝึกงาน ทดลองงานก็คือทำมายาวตลอดเลย จนตอนนี้ได้ทำงานได้4 ปีแล้วค่ะ ก็ส่งเงินให้แม่ใช้นะคะ ก็สร้างบ้านให้แม่เสร็จแล้วตอนนี้ อันนี้มันเป็นความภาคภูมิใจมากที่ว่าอ๋อได้ทำบ้านให้แม่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ค่าบ้านค่ารถค่ะ อันนี้เรา support เขาทุกอย่าง ถ้าเราไม่รู้จักใช้อยู่ที่ไหนเราก็ไม่มีเงินเหลือค่ะ เราต้องรู้จักใช้แล้วก็รู้จักเก็บค่ะ แบ่งสัดส่วนให้ดีแล้วเราจะมีเงินใช้ค่ะ 15,000ขึ้นไปเลยค่ะ สูงสุด
สูงสุดที่รับเท่าไหร่
18,000ค่ะ 18,000กว่าๆเกือบ19,000 คือเราไม่ได้เสียใจค่ะ แต่เราแค่เสียดายเวลา ถ้าเราเลือกเรียนหลักสูตรนี้คือเราเรียนจบแล้วเรามีงานทำเลย เราก็คงจะเก็บเงินได้เยอะกว่านี้ค่ะความคิด ก็อยากฝากถึงน้องๆนะคะ ถ้ายังไม่เชื่อหรือว่ายังไม่เปิดใจน้องๆก็ลองเปิดใจแล้วลองศึกษาหาข้อมูลดูเผื่อน้องๆจะพบจุดเปลี่ยนแบบพี่ค่ะ